นี่ท่านผู้ชม จะใช้ได้เนื้อมา เนื้อติดมันเนี่ย จะใช้มาหั่นแล้วก็ เดี๋ยวจะย่างย่างในกระทะนะ วันนี้จะใช้จะทำน้ำตกเนื้อ น้ำตกเนื้อย่าง อยากกินน้ำตกเนื้อย่างวันนี้ซื้อซะครึ่งกิโล มาเดี๋ยวมาย่างเนื้อกัน มาผู้ชมนี่จะใช้ใช้กระทะนะ ใช้กระทะย่าง จะใช้ไม่ได้ก่อไฟเพราะอยู่ในบ้านเดี๋ยวฟันขโมงใช้กระทะย่าง เหมือนกัน ได้เหมือนกัน ย่างไปเลย นี่ ย่างให้มันเหลืองพอเหลือง พอให้มันหอมนั่นแหละ เนี่ย หอมเหลืองแล้ว เนื้อติดมัน ทำน้ำตกต้องเนื้อติดมัน ชิ้นใหญ่ๆ ถึงจะเข้าท่านะ ถ้าไม่มีมันเนี่ยกินไม่อร่อย น้ำตกเนื้อ หรือเนื้อย่างอะไรเงี้ยถ้าไม่ติดมันไม่ติดอะไรกินไม่อร่อยกินแล้วกระด้างกระด้าง ก็แล้วแต่คนชอบอีกอะ ย่างไปให้มันเหลืองอีกหน่อย ย่างไว้ก่อนให้มันเหลือง นี่ท่านผู้ชม จะใช้ย่างเนื้อ เหลืองสวยละมาเดี๋ยวมาหั่นแล้วก็ไปทำกัน เนี่ยเนื้อกำลังสวยหอมเลยเนี่ย แต่ถ้าใช้หั่นก่อนแล้วก็มาทำน้ำตกกัน เนี่ยคุณผู้ชมตาชัยหั่นไว้ เรียบร้อยแล้วเนี่ยโอ้โหน่ากินมากเลยหอมฉุยเลย เนี่ย น่ากินจริงๆ เนี่ยโอ้โหหอมมาก มาผู้ชม มาลงมือทำกัน เดี๋ยวจะใช้เปลี่ยน หม้อก่อนใช้หม้อทำดีกว่า ผู้ชม จะใช้เปลี่ยนหม้อแล้วมาลงมือทำกัน จะใช้ใส่น้ำซุปลงไปหน่อย โอ้โหหอม หอมมากเลยท่านผู้ชมไหมขอบอก มื้อนี้ ข้าวเหนียวปั้นจิ้มนะ อืม จะใช้ปรุงรสหน่อย ผงชูรส หนึ่งช้อน พริกป่นใส่ไปเลยแซ่บๆตามใจชอบ จะใช้ชอบแซ่บอ่าใส่ไปเยอะๆ ซอสปรุงรสฝาเขียวหน่อย น้ำปลาหน่อย ค่อยๆใส่ไปเดี๋ยวก็ชิม ตอนนี้จะใช้ปิดไฟก่อน เดี๋ยวก็ชิม เดี๋ยวเนื้อจะหดไปเยอะ โอ้โหน่ากินมาก อืม อืม เนี่ยท่านผู้ชม น้ำมะนาวใส่ไปเลยแซ่บๆ จะใช้ขอน้ำตาลนิดนึงแค่นี้ อือหือท่านผู้ชมเลย เดี๋ยวชิมนิดนึง ชิมน้ำมันเฉยๆ แซ่บเลยขอบอก ขอน้ำปลาอีกหน่อย เปรี้ยวแล้ว เนี่ยจะใช้ใส่หัวหอมใบมะกรูด ปูดซอยนะจะใช้ใส่หน่อยลูกโดด นี่ผักชีใบเลื่อยแล้วก็ต้นหอม ใส่ไปเลยทีเดียว อืม อือหือ หอมขึ้นมาทันทีทันใด อืม ขาดเสียไม่ได้ ข้าวคั่ว หอมหอมใส่ไปเลย โอ้โหท่านผู้ชมไหม มันเด็ดมากขอบอกเลย ใช้ว่าขอใส่พริกที่ พริกป่นอีกสักช้อนหนึ่ง แต่ใครกินรสจัดไง ที่บ้านตาชัยก็ รสจัดกัน อือหือนี่ท่านผู้ชมไหม น่ากินไหมเดี๋ยวชัยชิมหน่อย อือหือ สุดยอดแต่พี่น้องเลย โหระพา สะระแหน่ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาตักใส่จานให้ดู เนี่ยท่านผู้ชมเสร็จแล้ว น้ำตกเนื้อติดมันกับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้ เราไปทำกินกันดูไม่ยากเลยอยากกินรสชาติไหนทำตามสบายเลยเนี่ยไปทำกินกันดู กดติดตามช่องตาชัยมีหนวดด้วยนะเป็นกำลังใจให้ตาชัยมีหนวดด้วยเนี่ยไปทำกินกันดูเลยน้ำตกเนื้อติดมันกับข้าวตาชัยมีหนวดอร่อยทุกจาน เนี่ยแล้วไปทำกินกันดูอร่อยจริงๆ ขอบพระคุณมากขอบคุณครับ